ข่าวด่วนครับทุกคน ประกาศเลิกฟ้าผ่านะครับ กระต่ายพรรณนิภากับครูไพบูลย์ซึ่งเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานะครับ น้องกระต่ายพรรณนิภาเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์แคปชั่นครับ ล่าสุดเลยบอกว่ากระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวของกระต่าย ชี้แจงเรื่องของกระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ตอนนี้กระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์เราตัดสินใจแยกทางกัน เราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกค่ะ เราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะครับ เราสองคนจึงได้พูดคุยตกลง มีความคิดเห็นที่ตรงกัน และได้ทบทวนมาอย่างดีแล้ว ต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานต่อไป และขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ขอบพระคุณมากๆค่ะ อ่ะ นี่คือข้อความของน้องกระต่ายพรรณนิภาที่ได้ตัดสินใจนะครับ เลิกลากันกับคุณครูไพบูลย์อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คือประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับทุกคนเนาะ กระต่ายขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ของกระต่ายชี้แจงของกระต่ายกับอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ตอนนี้กระต่ายและอาจารย์ไพบูลย์เราได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้ว เราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกค่ะ เราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอด เราสองคนจึงได้พูดคุยตกลง มีความคิดเห็นและตรงกันและคิดเห็นตรงกันนะครับ ได้ทบทวนมาอย่างดีแล้วนะครับ ต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไป และขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ขอบคุณมากๆค่ะเมื่อกี้อ่านย้ำอีกรอบนะครับเนาะอ่ะทางด้านของเอ่อครูไพบูลย์นะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวอุ้มอิมจะเข้าไปดูก่อนว่าคุณครูไพบูลย์เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะอ่ามีความเคลื่อนไหวอะไรไหม เพราะว่าอุ้มอิมก็คือเป็นเป็นเฟรนด์กันอยู่นะครับกับทางด้านของครูไพบูลย์นะครับ ตอนนี้นะครับทางด้านครูไพบูลย์เนี่ยได้โพสต์รูปหน้าปกของตัวเองครับทุกคนเป็นรูปหัวใจแตกสลายครับ แบบนี้เลยทุกคน โอ้โห หนักอยู่นะครับเนี่ยนะครับเนาะอาจารย์ไพบูลย์นะครับได้โพสต์รูปหน้าปกเมื่อ สิบเอ็ด นาทีที่ผ่านมาเลยนะครับอ่ะแล้วก็ได้โพสต์เมื่อ เก้า ชั่วโมงที่แล้วบอกว่าอย่าตัดสินใจจากอดีต ฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็เช็คอินที่โครงการไดมอนด์พาร์คครับทุกคนนะอ่ะเขาก็ประกาศแล้วนะครับแยกทางกันแล้วเนาะอ่ะอันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็คือไม่ทราบเบื้องลึกเบื้องหลังครับทุกคนจริงๆแล้วการใช้ชีวิตคู่เนาะในแต่ละคู่ยิ่งเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยยิ่งได้รับการกดดันจากทุกทางต้องบอกแบบนี้นะครับ ได้รับการกดดันจากทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ญาติพี่น้องเนาะทุกคนอันนี้คือเราไม่ได้ว่าทางด้านญาติพี่น้องของทั้งคุณกระต่ายพรรณิภาแล้วก็คุณครูไพบูลย์เนาะเรามองว่าภาพรวมเนี่ยของศิลปินที่คบกันถ้าเป็นศิลปินแล้วก็คนธรรมดาคบกันนะครับก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นอะไรมากหรือว่าอาจจะแบบคบกันได้ยืดยาวกว่านี้แต่ไม่ได้ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้ว่านะครับคือคนในบันเทิงวงการบันเทิงเนี่ยคบกันแล้วคบกันยืดยาวก็มีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งคู่เนี่ยอาจจะได้รับการกดดันอะไรบางอย่างหรือนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะแบบว่าเนาะอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเราแบบว่าปรับความเข้าใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วพอจูนเข้ากันแล้วเนี่ยมันเข้ากันไม่ได้แบบนี้ก็มีนะครับทุกคนก็ทำให้ เหล่าบรรดานะครับนักร้องศิลปินเนี่ยเลิกลากันไปหลายๆคู่นะครับแล้วซึ่งหนึ่งเลยเนาะความเป็นศิลปินแล้วก็ อาจารย์ครูเพลงอย่างครูไพบูลย์เนี่ยคือต้องบอกว่า ต้องมีอยู่แล้วอีโก้นะครับอีโก้ของทั้งคู่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าทั้งคู่นะครับต่างคนต่างยืนยันว่าจะไม่ปรับเข้าหากันเนี่ยอุ้มอิมมองว่าก็น่าจะได้เลิกลากันไปครับทุกคนเนาะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวที่สะบั้นรักเออในวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะครับทุกคนกับคุณครูไพบูลย์แล้วก็น้องกระต่ายพรรณิภานะครับในส่วนช่องอุ้มอิมข่าวกระแสเองนะทุกคนก็ อ่ะส่งกำลังใจแล้วกันครับไปให้ทางด้านครูไพบูลย์เนาะแล้วก็ทางด้านน้องกระต่ายพรรณิภาด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่านะครับคือคงคิดว่าทุกคนเนี่ย พยายามแล้วแหละนะครับทุกคนไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาก็คงจะไม่ตัดสินใจเนาะคบหาดูใจกันแล้วก็มีลูกด้วยกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างการเดินทางของชีวิตคู่เนี่ยอาจจะมีลูกด้วยกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนิสัยของทั้งสองคนเนี่ยอาจจะจูนเข้าหากันไม่ได้ไงครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการถอยคนละก้าวมีมองว่าก็เป็นเรื่องดีครับไม่แน่ในอนาคตนะครับน้องกระต่ายกับครูไพบูลย์เนี่ยก็อาจจะกลับมานะครับรักกันใหม่ก็ได้ทุกทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อุ้มอิมมองว่า ในเรื่องของมือที่สามไม่น่าจะเกี่ยวเนาะในเรื่องของมือที่สามไม่น่าจะเกี่ยวถ้าถ้าเป็นเรื่องของมือที่สามเนี่ย น้องกระต่ายพรรณิภาเขาเป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้วถ้ามีเกี่ยวกับประเด็นมือที่สามเขาก็คงจะโพสต์เกี่ยวกับมือที่สามเลยแต่อันนี้เป็นการแบบว่าโพสต์เกี่ยวกับบอกในเรื่องราวของที่ปรับจูนเข้าหากันไม่ได้ประมาณนี้นะครับเนาะปรับจูนเข้าหากันไม่ได้เลยกับกับกับเรื่องราวนี้กับเรื่องความรักกับเรื่องชีวิตคู่นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอุ้มอิมมองว่านะ ในอนาคตนะครับเขาก็อาจจะกลับคืนมาคืนดีกันก็เป็นได้นะครับเนาะเพราะน้องกระต่ายเนี่ยบอกว่าขอใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้ชี้แจงอ่าตอนนี้กับเราได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้วเราได้เปลี่ยนจากสถานะภรรยาเป็นแค่พ่อแม่ของลูกนะคะเราพยายามเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันแล้วมาโดยตลอดนะครับเราสองคนจึงได้พูดคุยและตกลงกันมีความคิดเห็นตรงกันทบทวนมาอย่างดีแล้วนะครับอันนี้ก็คงจะแบบนะ ปรับเปลี่ยนกันมาแบบว่าสุดๆแล้วสุดขั้วแล้วนะครับจนทำให้ อ่าเขาปรับจูนเข้าหากันไม่ได้เนาะทุกคน อันนี้อุ้มอิมก็นะได้แต่ส่งกำลังใจนะครับ ซึ่งทางด้านของอาคุณครูไพบูลย์ก็ไม่ได้มีว่าจะได้โพสต์อะไรมากนะครับ ก็มีอัปเดตสตอรี่คู่กับรูปลูกนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเพลงให้ตายไปกับใจของคุณต่ายอรทัยนะครับ แล้วก็มีโพสต์เพียงแค่อยากรู้ถึงความรู้สึกนะครับ เป็นแคปชั่นประมาณนี้ครับทุกคน ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่อง Talk of the Town เลยเนาะของของอวงการบันเทิงนะครับ ของวงการบันเทิงเลยนะอ่ะสำหรับข่าวนี้นะครับ อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะก็นะครับอ่าไม่ได้ออกความเห็นอะไรแต่อย่างใด แต่บอกว่าในอนาคตเขาก็อาจจะกลับมาเป็นมาเป็นคู่ชีวิตกันใหม่ก็ได้ครับทุกคนทุกอย่างมันมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอน อืมนะครับนะ ก็อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับข่าวนี้นะครับ อุ้มอิ่มขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เนาะใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับชีวิตคู่คนรักในวงการบันเทิงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าข่าวเลิกๆของเหล่าบรรดาดารามือที่สามอะไรเนี้ยเยอะมากๆจริงๆนะครับ ก็อุ้มอิ่มก็จะพยายามเอามาอัปเดตให้ทุกคนได้รับฟังกันในแต่ละวันเนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ขับรถไปไหนก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ รักทุกคนนะครับ